ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ หยุดวิดีโอใน Facebook นะครับ ไม่ให้เล่นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ หยุดไม่ให้มันมีเสียงด้วยนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Facebook อยู่นะครับ ท่านอาจจะเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาเวลาลากผ่าน ตัวโพสต์หรือว่าตัวเพจตัวกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่มันมี วิดีโอนะครับ มีวิดีโออยู่บางทีวิดีโอมันจะเล่นอัตโนมัติ เล่นอัตโนมัติไม่พอบางทีมีเสียงด้วยนะครับ บางทีท่าน บางครั้งท่านอยากจะ ประหยัดตัวเน็ตท่านนะครับ บางทีกรณีอาจจะใช้เน็ตมือถือนะครับ ไม่อยากจะให้วิดีโอมาเล่นอัตโนมัตินะครับ ไม่อยากให้มันกินใน เน็ตไปนะครับ วันนี้มีวิธีครับ มีวิธีทั้งหยุดไม่ให้วิดีโอมาเล่นอัตโนมัติ แล้วก็ไม่ให้มันมีเสียงนะครับ มันจะเล่นก็ต่อเมื่อคุณไปกดเล่นเองนะครับสำหรับ ที่ผมจะทำนะครับ จะเป็น Facebook ใน คอมพิวเตอร์นะครับ ในคอมพิวเตอร์ ในระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับ เรียงกันไปนะครับ เดี๋ยวดูในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับสำหรับใครที่ใช้ Facebook นะครับ ในตัวคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ให้ท่าน นะครับ ให้ท่าน มาที่ตัวสามเหลี่ยมนี่นะครับ ในที่นี้ผมจะไม่คลิกให้ดูนะครับ เพราะว่า มันมีรายละเอียดหลายอย่างนะครับ ผมขี้เกียจไปเซ็นเซอร์นะครับ บอกตรงๆ เสร็จให้คุณพอคุณเข้า Facebook เสร็จนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ ตัว เดี๋ยวผมเน้นให้ดูกัน นะครับ ที่ตัวนี้นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้ นะครับ คลิกที่ตัวนี้เสร็จนะครับ พอถึงคำว่าการตั้งค่านะครับ ที่การตั้งค่าเสร็จนะครับ คราวนี้ให้คุณมาลากลงมาข้างใต้นี้ ที่คำว่าวิดีโอนะครับ วิดีโอเสร็จนะครับ คุณจะเห็นเนี่ยคุณภาพเริ่มต้นของวิดีโอนะครับ ในที่นี้นะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร หรือว่าถ้ามันเป็นค่าเริ่มต้น หรือเป็น SD นะครับ ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น HD นะครับ HD หากสามารถใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับ ในที่นี้มันจะมีค่าเริ่มต้น มีเปิด มีปิด ให้คุณมาปิดไว้เลยนะครับ เพราะในที่นี้คุณไม่อยากให้มันเล่นอัตโนมัติใช่ไหมครับ มาคลิกที่ปิดเลย แสดงคำบรรยายทุกครั้งหากเปิดคำบรรยาย จะปรากฏสำหรับวิดีโอใดๆที่มีคำบรรยาย ในที่นี้เปิดก็ได้ถ้าคุณอยากจะดูคำบรรยายนะครับ หรือถ้าไม่อยากดูนะครับ กรณีวิดีโอเขามีคำบรรยาย แต่คุณไม่อยากดูก็ปิดนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเปิดนะครับ ค่าเริ่มต้นระดับเสียงของวิดีโอนะครับ วิดีโอจะเริ่มเล่นด้วยความดังที่น้อยกว่า ตามค่าเริ่มต้นหากเลือกโหมดห้ามรบกวนไว้ในที่นี้ คุณมาที่เงียบก็ได้นะครับ หรือจะเอาค่าเริ่มต้นก็ได้แต่ในคอมพิวเตอร์นี่ผมว่า เอาไว้ที่ค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับเพราะยังไงวิดีโอมันจะไม่เล่นอัตโนมัติอยู่แล้วมันก็จะไม่มีเสียงนะครับในที่นี้ ค่าเริ่มต้นระดับเสียงของวิดีโอเอาไว้ที่คำที่ ว่าค่าเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็ เป็น Facebook ในมือถือนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็น Facebook นะครับในระบบ Android แล้วก็ iOS ต่อไปนะครับ คราวนี้นะครับเป็น Facebook นะครับในระบบ Android นะครับวิธีการเข้าไปหยุดวิดีโอนะครับ ไม่ให้เล่นอัตโนมัตินะครับวิธีการนะครับ คุณจะเห็นขีด3ขีดตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับ ให้คุณแตะเข้าไปเลย นะครับแตะเข้าไป เสร็จนะครับมันจะเห็นหน้าอย่างนี้นะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาที่คำว่าการตั้งค่า ตัวนี้นะครับ ให้คุณแตะเข้าไปเลย พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับแตะเข้ามาเสร็จ คุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้บัญชีการตั้งค่านะครับให้คุณเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ที่คำว่าสื่อ ตัวนี้นะครับที่คำว่าสื่อให้คุณแตะเข้าไปเลย พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับต้องขออธิบายหน่อย นะครับในที่นี้ปรับให้เหมาะสมแล้วปรับแต่งวิดีโอให้เข้ากับสภาพเครือข่ายอันนี้เอาติ๊กถูกไว้นะครับ โหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับใช้อินเทอร์เน็ตน้อยน้อยกว่าถึง 40% โดยการลดคุณภาพของวิดีโอก็กรณีอันนี้นะครับถ้าคุณติ๊กถูกไว้ คุณภาพของวิดีโอจะลดลงนะครับวิดีโอ อาจจะไม่ชัดนะครับอาจจะไม่ชัดมากเพราะว่าเพื่อการเขาก็บอกอยู่แล้วเป็นโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับกรณีคุณอาจจะใช้เน็ตมือถือนะครับอาจจะใช้เน็ตมือถืออยู่แล้วก็ แพ็กเกจคุณใกล้จะหมดนะครับพอหมดแล้วความเร็วมันก็จะ drop ลงใช่ไหมครับ drop ลงคุณอยากจะประหยัดนะครับ เวลาคุณอยากจะดูคลิปนี้อยากจะดูวิดีโออะไร แต่ว่าไม่อยากให้มันกินเน็ตมากคุณก็ติ๊กถูกไว้ที่ตัวนี้ได้แต่ถ้าคุณใช้ Wi-Fi คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาติ๊กถูกนะครับเอาให้มันเต็มเหนียวไปเลยนะครับ เขาคุณภาพวิดีโอนะครับขนาดไหนก็ให้ตามขนาดนั้นไป เล่นอัตโนมัตินะครับใช้อินเทอร์เน็ตมือถือและ Wi-Fi นะครับอันนี้กรณีคุณใช้เน็ตมือถือและ Wi-Fi ก็ติ๊กถูกไว้ นะครับ ใช้ Wi-Fi เท่านั้นไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติกรณีนี่ คุณไม่ให้วิดีโอมาเล่นอัตโนมัติคุณก็มาติ๊กถูกที่ตัวนี้ นะครับมาติ๊กถูกตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ เริ่มเล่นวิดีโอโดยเปิดเสียงในที่นี้ ถ้ามันเลื่อนอยู่ตรงนี้ให้คุณเลื่อนมาแบบตามของผมนะครับวิดีโอก็จะไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียง แล้วก็ถ้าตัวนี้ อันนี้ติ๊กถูกไว้วิดีโอก็จะไม่เล่นอัตโนมัตินะครับ ก็เนี่ยครับเป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการเข้าไปหยุดวิดีโอ ในตัว Facebook นะครับในระบบ Android ไม่ให้เล่นอัตโนมัติและก็ไม่ให้มีเสียงหลักๆเลยก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเป็น มือถือในระบบ iOS นะครับ ในส่วนของนี่ข้ามไปกันนะครับคุณก็ลองมาดูเองแล้วกันนะครับ คราวนี้เป็นใน iOS นะครับ ในระบบ iOS นะครับให้คุณ มันก็คล้ายๆหน้าตามคล้ายๆกับของ Android เลยนะครับในที่นี้ ให้คุณมาแตะที่คำว่าการตั้งค่าตัวนี้ แตะเข้าไปเลยนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับให้คุณลากลงมา ที่คำว่าคุณจะเห็นไหมที่การตั้งค่าเนี่ยนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าสื่อ นะครับมันจะคล้ายๆในระบบ Android เลยนะครับ คุณแตะเข้าไป พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับคุณจะเห็นหน้าต่างนี้ คุณภาพวิดีโอนะครับปรับให้เหมาะสมแล้วอันนี้เราก็เอาเครื่องหมายถูกไว้ก็ได้นะครับ ทั้งหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับในที่นี้ อาจจะแตกต่างจาก Android เล็กน้อยนะครับถ้าคุณจะเอานี้เพื่อประหยัดอินเทอร์เน็ตคุณก็ มาแตะที่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เล่นอัตโนมัตินะครับใช้อินเทอร์เน็ตมือถือและ Wi-Fi นะครับในที่นี้ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ถ้าคุณจะไม่ให้วิดีโอมาเล่นอัตโนมัติคุณก็มาเปลี่ยนไว้ตรงนี้ นะครับเปลี่ยนที่ตรงนี้เหมือนกับของผมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเล่นวิดีโออัตโนมัติตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ให้วิดีโอมาเล่นโดย มีเสียงนะครับ ถ้าคุณมาแตะตรงนี้ นี้เสร็จวิดีโอจะไม่เล่นอัตโนมัตินะครับตัวนี้ นะครับคุณจะดูได้ก็คือก็ต่อเมื่อคุณไปแตะให้วิดีโอมาเล่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้ามาปิดไว้วิดีโอก็จะไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการเข้าไปปิด นะครับหยุดวิดีโอใน Facebook นะครับไม่ให้เล่นอัตโนมัติแล้วก็ ไม่ให้มันมีเสียงนะครับไม่ให้มันมีเสียงนะครับทั้งใน คอมพิวเตอร์นะครับใน Facebook ในคอมพิวเตอร์ มือถือในระบบ Android แล้วก็ มือถือในระบบ iOS นะครับ ไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ